<laughs> สวัสดีครับ ผมแจ็คดอสันนะครับ จากไททานิกนะครับทีมงานผมก็อยากให้ผมเดินเหมือนสุภาพบุรุษแจ็คดอสันนะครับจากหนังเรื่องไททานิกแต่ว่าผมจะบอกให้ว่าแจ็คดอสันเขาไม่ได้มาเดินอยู่ข้างบนแบบนี้เขาอยู่ใต้ดิน แต่วันนี้นะครับเราจะได้ทานอะไรที่แจ็คดอสันจะไม่มีโอกาสได้ทานแน่นอนนะครับ โอมากาเสะหัวละ 12,000 อร่อยแน่นอนแต่เราอยากจะรู้ว่า 12,000 เนี่ยเราจะได้อะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันครับแล้วทำไมเราต้องทานโอมากาเสะ หยุดแป๊บนึงนะครับก่อนจะดูวิดีโอต่ออย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับตรงนี้นะครับ ไปแล้วครับ ก็อย่างแรกนะครับก็เป็น appetizer นะครับให้เราแบบเริ่มกินก่อนนะครับเขาบอกว่าอันนี้คือสาหร่ายเส้นผมนะครับมันจะเล็กมากเลยดูดิ เหมือนเส้นผมจริงนะ แล้วก็ไข่ปลาแซลมอน รสชาติเปรี้ยวๆหวานๆกลิ่นหอมมากๆเลยนะครับ มาจากเมืองอิชิคาวะครับ
Here, อังคิโมะ
อันนี้คืออังคิโมะนะครับเขาบอกว่ามันคือตับของ monkfish ภาษาไทยผมไม่รู้ว่า monkfish เขาเรียกว่าอะไรนะแต่ว่าผมเกิดมาผมไม่เคยทานเลยผมกล้าบอกเลยว่าผมไม่เคยทานตับปลาและถ้าใครรู้จักผมดีจะรู้ว่าผมเป็นคนไม่ชอบกินเครื่องในและไม่ชอบกินอะไรแปลกๆแต่เรามากินโอมากาเสะเราต้องเชื่อใจเชฟนะโอมากาเสะแปลว่าเชื่อใจเราก็ต้องเชื่อใจเชฟแล้วเขาทำนี้มาให้เรามันก็ต้องอร่อยแหละ ใช่ไหม <laughs> โอเค กลิ่นหอมวาซาบิกับปลาไม่มีกลิ่นคาวกลิ่นเครื่องในอะไรแน่นอนนะครับ รสชาติอร่อย ผมทานเครื่องในเนี่ยไม่ได้ผมทานเข้าไปนะถ้าผมตัดความรู้สึกว่ามันคือตับนะผมโอเคเลยรสชาติดีมาก ถ้าผมไม่ได้มาทานโอมากาเสะกับเชฟนะผมจะบอกได้เลยว่าผมทั้งชีวิตเนี่ยผมจะไม่ทานทางตับปลาแน่นอนแต่เนี่ยเราได้ทานแล้วก็ได้ผมรู้ว่ามันอร่อยนะยิ่งทานง่ายด้วยนะครับ อร่อยมาก
Very good, very good, very good.
เมนูแรกนี้โอเคนะแต่มาแบบ
มาเซอร์ไพรส์ค่ะ
มาเซอร์ไพรส์สุดละ เมนูแรกถือว่าผ่านอ๋ออันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับผมไม่ได้สักนะครับเป็นสติกเกอร์ tattoo แฟนผมไปซื้อเครื่องสำอางเขาแถมมานะครับแปะให้ผมนะครับ
Okay, okay.
อ่ะตอนนี้เราจะมาทานเมนูที่2นะครับเขาเรียกว่าซูคิรินะครับหรือว่าแซลมอนซาชิมิทั่วไปเนี่ยแหละนะครับ แต่ทางเชฟเนี่ยสุดยอดมากนะเขาแยกให้เรานะครับเนี่ยอย่างที่เราเห็นเนี่ยเขาจะแยกปลาแบบเนื้อสีขาวๆเนี่ยออกมาให้เราทานกับ เขาเรียกว่าอะไรนะเนี่ยภาษาญี่ปุ่นซีอิ๊วญี่ปุ่น เดี๋ยวเรามาลองทานก่อนเลย ตกด้วยไม่เป็นไรครับโต๊ะแพง <laughs>
ตกแล้วเสียดาย
ซาชิมิชิ้นแรกที่ผมทานอ่ะ ปกติเราไปทานซาชิมิเนี่ยบางทีเนื้อมันจะแบบร่วนๆหน่อยนึกออกไหมอันเนี้ยเนื้อมันแน่นมันแน่นๆเหมือน เยลลี่เยลลี่แต่แน่นอ่ะ รสชาติอร่อยมาก เนื้อที่นี่แน่นมากนะครับอร่อยมากหวานนะครับ มันสดแล้วมันหวานอ่ะมันหวานเนื้อปลา ส่วนปลาเนี้ยเขาใส่ขิงฝนๆนะครับแล้วก็เขาปรุงซอสมาแบบมันจะมีรสชาติแบบเค็มๆหวานนิดนึงแล้วก็มีรสชาติของปลาแล้วก็เขาล่มควันเขาเอาซาชิมิเนี่ยไปวางไว้แล้วเขาก็เอาที่ครอบเหมือนให้ควันมันวนอยู่อ่ะเพื่อจะให้มันมีกลิ่น smoke แบบนิดนึงอ่ะอร่อยมากอ่ะกินเข้าไปทีเหมือนรสชาติระเบิดในปากอุ้มเข้าไปต้องสมองก็ต้องมาบอกเราว่ามีรสชาตินู้นนี่บ้างหาไม่เจอทางที่นี่คือเชฟเขาจะไม่เอาอาหารส่งให้เราทานเขาจะให้พนักงานเสิร์ฟมาให้เรา อันนี้คือเคกานินี่ใช่ไหมครับ Steamed Hairy Crab with vinegar sauce โอเคปูขนนะครับ อันนี้คือ ซอสเหมือนน้ำส้มใช่ไหมครับเดี๋ยวเราลองมาทานปูแบบเพียวๆก่อนนะครับ กลิ่นหอมปูเลยกลิ่นหอมปูเลย ปูพอเราทานนะครับมันจะมีรสชาติแบบปูเลยใช่ไหมอันนี้ไม่มีรสชาติปูมาก่อนนะมันเป็นรสชาติหอมมาก่อนหอมเสร็จปั๊บแล้วรสชาติปูค่อยมา ผมคงไม่ต้องบอกนะมันไม่มีกลิ่นคาวกลิ่นอะไรเลยนะครับคือไม่มีกลิ่นอะไรที่ไม่ดีเลย กินปูเนี่ยแล้วก็ใส่น้ำส้มอันนี้ที่ทางร้านเขาจัดมาให้เนี่ยอร่อยมากนะครับตอนแรกผมก็คิดว่าเปรี้ยวไม่เปรี้ยวมันจะจางๆมีกลิ่นเปรี้ยวหวานแล้วก็มีกลิ่นเหมือนแบบเป็นกรดๆนิดนึงนะครับเมนูนี้เป็นเมนูโปรดณตอนนี้เลยนะ Why does it say Matsukasa method? อ๋อเหมือนต้นสน
ครับลูกสนครับเป็นลูก
ลูกสนลูกสนใช่ใช่เออเนี่ยก็เลยเรียกแบบนั้นอ๋อนี่คือเขาตั้งชื่อแบบนี้เพราะว่ามันเหมือนลูกสนมันก็เหมือนจริงนะ
ครับ
ตรงนี้
Yes, that's right. Yeah.
ถ้าเราโรยเกลือนะครับ
กรอบมากโอ้โหเกล็ดนี้แบบ ถ้าท่านผู้ชมอยากรู้สึกว่ามัน feeling เป็นยังไงใช่ไหมคิดง่ายๆเหมือนแบบถ้าสมมติคุณเคยกินเปลือกหางกุ้งอะแต่แบบเวอร์ชั่นแบบกรอบโคตรๆแล้วคือกัดแล้วแตกเลยแต่หางกุ้งมันจะกัดยากใช่ไหมอันเนี้ยคือแบบ เนี่ย กรอบมาก very crispy
This is one of our signature menus.
ปกติอย่างที่ผมบอกนะครับผมเป็นส่วนตัวเนี่ยถ้าผมไม่มาทานโอมากาเสะผมก็จะไม่กินนะครับอูนิแต่เนี่ยแหละนะครับเป็นอูนิทอดเทมปุระ เราลองดีกว่า ที่เนี่ยทอดของเก่งมาก ความกรอบแบบเบากรอบอ่ะเคยรู้จักว่าเบากรอบมันกรอบแต่มันเบาอ่ะ มันฟูๆอ่ะเป็นฟองๆอ่ะเราได้รสชาติอูนินะครับแล้วก็มีแบบเค็มๆนิดนึงเพราะน่าจะเป็นปลาคาเวียร์เนี่ยที่ทำให้เค็มนิดนึงนะครับแล้วก็รสชาติปลาคาเวียร์มันผสมกับอูนิได้ดีผมก็ไม่คิดเหมือนกันนะครับว่าจะเป็นปลาคาเวียร์กับอูนิแต่เดี๋ยวเราลองจิ้ม truffle salt บ้างนะครับเกลือทรัฟเฟิล
So
รสชาติเปรียบเสมือนรถเบนซ์พอจิ้ม truffle salt เข้าไปกลายเป็นเฟอร์รารี่เลย
ไม่เคยเห็นหน้ายูมีความสุขตอนกินเท่านี้มาก่อนเลย
ไม่เคยเห็นไอก็ไม่คิดว่าหน้าไอจะมีความสุขตอนกินอูนิด้วยนะ
เออใช่
อร่อยมาก ตอนนี้เราก็จะมารอทานซูชิ4คำนะครับเป็นซูชิ4คำเขาบอกคำแรกเนี่ยซูมิอิกะก็คือ cuttlefish บ้านเราเรียกปลาหมึกแหละแต่จริงๆมันไม่ใช่ปลาหมึกมันไม่เหมือนกัน cuttlefish กับ squid มันไม่เหมือนกันแต่บ้านเราเรียกปลาหมึกเหมือนกัน
บ้านเราเรียกปลาหมึกกระดองครับ
ปลาหมึกกระดอง
ใช่
ปลาหมึกกระดองอ่ะแล้วก็ซูซูกินะครับมอเตอร์ไซค์ไม่ใช่นะครับอันนี้เป็น sea bass ครับภาษาไทยเรียกว่า
บ้านเราเรียกว่าปลากระพงขาวครับ
ปลากระพงขาวนะครับแล้วก็อาคามินะครับอาคามินี่ก็คือปลาทูน่าเนื้อแดงโอเคครับแล้วก็คุรุมะเอบิก็คือ tiger prawn หรือว่ากุ้งแม่น้ำปะ
กุ้งลายเสือครับ
กุ้งลายเสือกุ้งลายเสือญี่ปุ่น
ครับ
เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่าคำไหนจะเป็นคำโปรดผม ผมใช้มือเลยแล้วกันนะ
ใช้มือได้ครับ
มีรสชาติมะนาวด้วยอร่อยนะครับแล้วก็นุ่มมากเลยนะลองนึกภาพเป็นสำลีข้างนอกนะตรงข้างบนอ่ะแต่ข้างในนิดนึงมันจะมีความหนึบของปลาหมึกอ่ะนึกออกไหมมีรสชาติข้าวมะนาวมะนาวญี่ปุ่นด้วยครับโดยรวมแล้วมันไม่เปรี้ยวคือที่ผมชอบที่เนี่ยเพราะว่ามันไม่มีรสชาติที่มันเกินอ่ะไม่มีตัวเด่นอ่ะนึกออกไหมคือทีมเวิร์กมากเค็มบ้างหวานบ้างเปรี้ยวบ้างไปด้วยกันนะครับไม่มีใครอยากชิงเด่นเหมือน MyQuest ครับ
Yes, that's right. Yeah. Motorcycle.
ซูซูกิมาแล้วครับ มา
Yes, GSXR นะครับ
กลิ่นหอมเพราะว่าเขาไปเหมือนมีไปเผาๆมานิดนึงนะครับ กลิ่น grill อะหอมมากนะครับลองดู มันมีความรู้สึกที่ผมชอบมันเป็นเหมือนเขาไป grill มานิดนึงอะนิดนึงจริงๆนะครับ มันก็จะมีกลิ่นหอมๆ พอทานเข้าไปมันรู้สึกแบบ ถ้าสำหรับผมผมรู้สึกเหมือนพักอะเพราะว่าเมื่อกี้เราเพิ่งทานอูนิกับทรัฟเฟิลกับคาเวียร์มา พอเรามาทานซูชิแบบนี้รสชาติมันกลางๆดีมันพักมันไม่เลี่ยนอะนึกออกไหมครับ มันโอเคนะ ผมไม่รู้ว่าเจตนาเขาหรือเปล่าแต่ว่าผมรู้สึกว่าเออดีเพราะอย่างนั้นเดี๋ยวมันจะอิ่มเร็วอะนึกออกไหมครับ
Whatever you like, sir. That's tuna
กลิ่นหอมๆมันคือกลิ่นอะไรครับ
fish stock.
Oh, the fish stock good
Yes, could be, yeah.
อร่อย ไม่รู้จะอธิบายยังไงอันเนี้ยแต่อร่อยอะ Japanese tiger prawns
Yes.
กุ้งลายเสือนะครับ คือกุ้งหวานมากนะครับ คือปกติเราทานกุ้งที่บ้านเราอะสมมุติความหวานคือ 20% อะเหลือ 10% อะอันนี้คือความหวานแบบ 40 อะ หลายคนจะต้องคิดว่า 12,000 เนี่ยมันแพงแน่นอนอยู่แล้วกับอาหารมื้อนึง แต่ว่าเราไม่ได้ทานแบบนี้ทุกวันนะครับ เราทานแบบนี้นานๆ ครั้งจริงๆ อาจจะเป็นของรางวัลให้กับสิ่งที่คุณประสบความสำเร็จก็ได้นะครับ เราต้องมีสมมติเราพาพ่อแม่เรามาหรือว่าพาพี่น้องมาหรือพาแฟนหรือพาอะไรมา ในอนาคตเนี่ยนะเราอาจจะไม่ได้อยู่กับพ่อแม่แล้วหรืออะไรก็แต่เราจะจำประสบการณ์ดีๆแบบนี้ที่เรามีกับเขาได้มันก็อยู่กับเราไปตลอดนึกออกไหมหรือว่ากับแฟนกับคนเรารักกับเพื่อนกับอะไรก็ตามมันจะอยู่ไปนะมันเป็นประสบการณ์ที่มีร่วมกันผมว่ามันก็โอเคนะเปิดใจกว้างๆมองอย่าไปมองว่าคุ้มอย่างเดียวนึกออกไหมเรามากินเราได้ประสบการณ์มันก็เป็นอะไรที่มันต่อเติมชีวิตนะครับถ้าคุณมีโอกาสแล้วคุณมาได้อะผมแนะนำนะครับเพราะว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดี ครับ อ่ะ ตอนแรกที่ผมทานตับปลามังฟิชอ่ะ อันนี้เป็นตัวเนื้อปลาแล้วนะครับ ก็ดีใจแล้ว อันนี้เขาเอาไปทอดนะครับ ก็เรามาลองชิมกันดีกว่า หอมมาก ที่เนี่ยทอดของอันดับหนึ่งเลย มันบางมากๆเลยนะการทอดเนี่ย ไอ้ขอบทอดอ่ะคือแบบแทบจะแบบมันทอดแบบมีชั้นเชิงอ่ะนะครับ ผมว่ากินแบบเนี้ยผอม เพราะว่ากลับบ้านไม่มีอะไรกินละกินอะไรไม่ได้ละ กินมาม่าละ คนเราพอกินข้าวอ่ะ พอสมองมันบอกให้เราอิ่มอ่ะ มันใช้เวลาครึ่งประมาณ 20 นาทีถึงครึ่งชั่วโมงถึงจะเตือนเราให้เราอิ่มแล้ว เพราะฉะนั้นพอเรารีบกินอ่ะ บางทีอ่ะเราอิ่มแล้วแหละ แต่ร่างกายเรายังบอกสมองเราไม่ได้ว่าอิ่ม ก็คือมันใช้เวลามา 20 นาทีถึงครึ่งชั่วโมงเราเลยกินเกินไป แต่พอเรากินช้าๆเนี่ยจริงๆเนี่ยคือสมองและร่างกายมีเวลาคุยกัน แล้วก็บอกว่าเราอิ่มจริงๆนะครับ มันก็เลยทำเนี่ยจริงๆเราอาจจะต้องกินแค่นี้ก็พอ เพราะฉะนั้นกินอาหารช้าๆเนี่ยถือว่าดีนะครับ อย่ารีบกิน ขอบคุณครับ อันนี้เป็นเนื้อวากิวนะครับเขาบอก A4 นะครับ กลิ่นจะมีกลิ่นแบบรสชาติแบบเปรี้ยวๆ เผ็ดๆ หวานๆนะครับ ลองดู This is my favorite.
Good, good.
แซงครูยัง
Very good.
แซงฟูละ ดูมันเนื้อดิ ว้าว เห็นไหมส้ม สุดยอด ซอสเขาอะมีเปรี้ยวหวานตามมาด้วยเค็ม แล้วมีเผ็ดแบบ 1-2% อะนิดเดียวอะ เมนูโปรดผมเลย คือถ้าโอมากาเสะ26เมนูเอาเนี้ยมา26อันผมกิน What is this on top?
แต่ยูสุนะครับส้มยูสุ
Yuzu orange อ๋อส้มยูสุนะครับเขาฝนมาใส่นะครับ
กินทางนี้
หวาน หอมส้มมาก ไม่ใช่ส้มนี้นะ ส้มนี้เหม็น ส้มยูสุ หอม
ข
อร่อยเลยแล้วขวัญใจเยอะนะคราวนี้ต้องมีแบบแฟนคลับมาเกลียดผมละ
ใจนะ
เมนูเมื่อกี้แบบจากอิ่มๆเลี่ยนเลี่ยนเนื้อหน่อยอ่ะนึกออกไหมให้เราตัดเลี่ยนได้ดีมากอ่ะ อันนี้นะครับ คือยอดฮิตของคนบ้านเราเมนูนี้นะครับอูนินะครับ เป็นเมนูที่ผมกลัวส่วนตัวที่สุดแล้วนะ
อืม
ความรู้สึกคือเข้าไปเสร็จปั๊บมันนุ่มนุ่มผสมกับความเย็นและรสชาติอูนินะมันก็จะแบบละลายในปากอะนึกออกไหมครับ แล้วก็วาซาบิมาช่วยพอดีนะครับ ส่วนตัวผมนะครับ ผมทานอูนิเนี่ยผมเป็นคนไม่ชอบทานอูนินะผมบอกเลย แต่ผมทานอูนิเมื่อกี้ผมรู้สึกอร่อย แล้วคุณลองนึกภาพดูถ้าคุณเป็นคนที่ชอบอูนิคุณจะรู้สึกขนาดไหน โอ้ this is amberjack โอเคครับปลา
Yeah, amberjack. Yes. Yes.
amberjack คัมพาจินะครับ จริงๆก็ไม่อยากบอกรสชาติเป๊ะๆนะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าผู้ชมมาทานเองแล้วรู้สึกแบบฟังฟานแม่งอธิบายไม่ต้องกินแล้ว <laughs> อยากให้มาลองทานดูครับ อันนี้เมนูโปรดผม This is Toro, right?
Yes, also.
Otoro
Yes.
อร่อยมาก นิ่มเลย คือไม่ต้องจิ้มวาซาบิกับน้ำเลยแค่เนี้ย เพราะถ้าเราไปจิ้มวาซาบิก็เหมือนไปกินปลาอื่นที่เราจิ้มวาซาบิเยอะก็ได้รสชาติซีอิ๊วกับวาซาบินะครับ ขอบคุณนะครับ แต่คือเนี่ยดูปลานะ ส้มดูดิ ดูความ นิ่มนวลของปลาดิ เนี่ย
そうだ。
ต้องเห็นเขาทำอ่ะเขาเอาปลาเนี้ยไป ย่างข้างบนลมควันเนี่ยไว้นานมากนะแต่แบบน่าจะแบบไม่ร้อนอะนะครับเพื่อจะให้แบบได้กลิ่นอะแล้วผมทานเข้าไปรสชาติกลิ่นควันนั้นหอมมากแล้วก็รสชาติปลามันมีมันเยอะมันเป็นปลาเนื้อขาวที่มีมันอะ ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆก็คือเอาแบบคนไทยรู้จักกันเป็นคล้ายๆมันจะคล้ายๆเหมือนปลาหิมะแต่ว่ารสชาติมันจะนุ่มกว่าเยอะเลยแล้วมันจะมีมันแทรกอ่ะกลิ่นควันกลิ่นลมควันกลิ่นถ่านแบบนั้นอ่ะผสมกับข้าวเข้าไปเนี่ยโอเคเลยผมคิดว่าผมเจอพีคสุดก็คือวากิวกับโอโทโร่ที่ผมทานนะเพราะว่าส่วนตัวผมอ่ะผมชอบวากิวกับโอโทโร่อยู่แล้วนะครับผมก็คิดแล้วว่าไม่มีเมนูไหนที่ผมน่าจะชอบมากกว่านั้นแล้วแต่เมนูเนี้ยผมกล้าบอกเลยว่าคืนนี้ไม่มีอันไหนแซงแล้วเนี่ย number one ผมเลยนะครับ This is my favorite out of all. I am sure it's very good.
Thank you very much, sir. Thank you.
It's very good. It's soba
Yes.
แล้วเขาก็จะมีเราทานซูชิอะไรเสร็จเรียบร้อยก็จะมีโซบะเนื้อเป็ดนะครับท่านผู้ชมน่าจะชอบอยู่แล้วนะครับเป็ด ทางเชฟบอกเขาตัดสินใจเลือกเมนูแบบนี้เพราะว่าบางทีทานนี้เสร็จปั๊บแล้วอยากกินราเมนต่อไปกินราเมนก็มีโซบะปิดท้ายให้จะได้มี feeling ครบเลยเพราะบางทีกินแค่ซูชิกินแค่ปลาดิบเดี๋ยวรู้สึกไม่อิ่มอีก Yeah, because some people they feel it, like my father is Italian, so when he eat rice, he say it's not full, he has to come back home eat bread. And my mom is Chinese, so when she eat bread and Italian food, she comes back home, she eat rice because she say it's not full.
Uh-huh. All right, okay. Yes, yes.
โซบะนี่ก็อร่อยมากนะเส้นอ่ะอะไรเนี่ยเส้นโซบะต้องทำแบบนี้
Big already. So, yeah.
Before I thought this was dessert. นี่ไข่นะครับ
Yes. Taiwan.
ไข่หวานอร่อย หอมมาก สังเกตได้ผมจะบอกเมนูส่วนมากจะมีนิ่ม มีหอม มันทั้งนิ่มกับหอมจริงๆนะท่านผู้ชมมาบอกผมเลย นิ่มกับหอมจริง อันนี้หอมมาก ตอนนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เขาก็มีโฮจิชาให้เรานะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราลองมาทานของหวานดูนะครับ โมจิสตรอเบอรี่นะครับ ครั้งแรกในชีวิตนะกินโมจิสตรอเบอรี่รู้ป่ะนิ่มมาก <laughs> ไม่ได้อยากพูดนิ่มนะมันนิ่มบ่อยมากมันนิ่มจริงอ่ะ อร่อยมาก โมจิแล้วก็ไอติมกับผงถั่วข้างบนเนี้ยอร่อย ไอติมหอม <laughs> หอมกับนิ่ม คลิปเนี้ย Thank you very much.
Thank you very much, sir. Thank you.
Very
I hope everything okay today. Yeah.
Thank you very much. ขอบคุณมากครับท่านผู้ชม ถือว่าเป็นมื้อที่คุ้มค่าจริงๆนะครับผมรู้สึกว่ามันกับประสบการณ์ที่เราได้รับมามันดีมากนะครับแล้วก็ทำให้ผมได้ลองชิมอะไรที่ผมไม่เคยคิดว่าผมจะกินเลยนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ทำให้ผม Happy มากนะครับวันนี้ก็ถ้าใครสนใจก็ลองมาทานได้นะครับ อยู่ตรง Holiday Inn ตรงใกล้ๆกับโรงแรม Intercon กับเกสรนะครับ ก็ร้านเขาเปิด 6 โมงจองมาก่อนได้ครับ กดลิงก์ด้านล่างดูได้นะครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชมมีโอกาสได้ลองมาทานนะครับ แล้ววันนี้ผมไปก่อนเพราะว่าต้องให้ทีมงานผมและแฟนผม รับประทานเหมือนกันนะครับ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ